และข่าวกีฬาค่ะ
ชัยโยลีโอให้โชค พบ ห้า บาทใต้ฝา แลกซื้อของที่เซเว่นอีเลฟเว่นหรือร้านค้าที่มีเครื่องหมายนี้ พบชัยโยใต้ฝา เขียนชื่อที่อยู่พับใส่ฝา ส่งชิงรางวัลโตโยต้าไฮลักซ์สปอร์ตไรเดอร์ไฮลักซ์ไทเกอร์และสร้อยคอทองคำ วันนี้ถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้ ชัยโยลีโอให้โชค
สดชื่นขนาดเนี้ย ง่ายนิดเดียว ดื่มน้ำสะอาด ดื่มสปริงเกิล น้ำดื่มสปริงเกิลสั่งความสดชื่นเบอร์เดียว
เจ็ดหนึ่งสอง เจ็ดสองเจ็ดสอง
เคยแต่สัมภาษณ์คนอื่น พอถึงตาตัวเองก็เขินเหมือนกันค่ะ เป็นคนที่ชอบใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากสมุนไพรมาก แล้วก็ชอบมานานแล้วอะค่ะ เพราะว่ามันทำจากธรรมชาติ อ๋อ อย่างโบตันเนี่ยที่ชอบเพราะว่าเป็นสมุนไพรแท้ ก็เลยพกติดตัวเป็นประจำค่ะ
โบตันทำจากสมุนไพรธรรมชาติ โบตัน สมุนไพรแท้ ชุ่มคอไม่เหมือนใคร
จากต้นกำเนิดของเบียร์ที่มีระดับ
Mittweida.
การวิ่งออกกำลังอาจทำให้คุณเกิดอาการจุกเสียดได้ การรอที่จะได้ออกกำลังอาจทำให้คุณเสียเวลาหรือเปล่า การที่ต้องเกร็งกล้ามเนื้อทำให้คุณรู้สึกล้าใช่ไหม ทีวีมีเดียขอแนะนำ Power Pack ทรี เครื่องออกกำลังกายใหม่ล่าสุดที่ใช้เทคโนโลยี สาม เครื่องรวมอยู่ในเครื่องเดียว มาดูกันครับ เพียงแค่ก้าวขึ้น Power Pack ทรี หยิบด้ามจับแล้วเริ่มกดส้นเท้าลง คุณจะได้บริหารร่างกายช่วงล่าง ช่วงกลางลำตัวและช่วงบน ด้วยการเคลื่อนไหวแบบ Power Package ทำให้ข้อเท้า น่อง ต้นขาเรียวกระชับและแข็งแรง ขั้นตอนที่จะทำให้ขาของคุณได้สัดส่วน ต้นขาที่เล็กและช่วงก้นที่กระชับ โยกด้ามจับเพื่อออกกำลังกายช่วงบนให้แข็งแรงในส่วนของช่วงแขน อกและไหล่ การหมุนตัวบน Power Pack ทรี ทำให้ได้ส่วนโค้งที่งดงามและกระชับขึ้น มีช่วงเอวที่เว้าโค้งสวยงาม และยังเสริมสร้างความแข็งแรงด้วย มาเปลี่ยนแปลงไขมันที่ทำให้อ้วนตอนนี้ให้กลายเป็นกล้ามเนื้อที่สวยงามกันเถอะครับ
ผมสามารถวิ่งเหยาะๆเล่นสกีแล้วก็แอโรบิกได้ในเครื่องเดียวนะครับ
Power Pack ทรี จะช่วยเปลี่ยนและปรับสภาพกล้ามเนื้อทั้ง สาม ส่วนให้ได้สัดส่วน ในขณะที่สร้างความตึงกระชับกล้ามเนื้อ มันเหมาะสำหรับทุกกลุ่มอายุ ทางด้านโครงสร้างแข็งแรง มีประสิทธิภาพสูง ทำให้กล้ามเนื้อได้สัดส่วน เผาผลาญพลังงานได้สูงในเวลาเพียงนิดเดียว
Power Pack ทรี ทำงานกับกล้ามเนื้อทั้ง สาม ส่วน ช่วยสร้างการไหลเวียนของโลหิต และความตึงกระชับของระบบกล้ามเนื้อ
ใช้พื้นที่น้อยและน้ำหนักเบา พิเศษด้วยความง่ายในการประกอบ อุปกรณ์เสริมพิเศษ เครื่องวัดระบบดิจิทัลจะเก็บข้อมูลการออกกำลังกายไว้ ปกติทีวีมีเดียเสนอขายในราคา ส มพันสามร้อยสามสิบ บาท สาม งวดเท่านั้นพิเศษ ถ้าคุณโทรสั่งเข้ามาภายใน สิบ นาทีนี้ คุณสามารถซื้อได้ในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาท สาม งวดเท่านั้น ทีวีมีเดียขอสงวนสิทธิ์ในการสั่งซื้อ สินค้ามีจำนวนจำกัด โทรมาที่ ห้าสามศูนย์เจ็ดเก้าเก้าเก้า สินค้าทุกชิ้นรับประกันความพอใจ คืนเงินได้ใน สามสิบ วัน ค่าจัดส่งทั่วประเทศ หนึ่งร้อย บาท โทรด่วนหาเราตอนนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง